สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือพริกนะคะ สวยสวยนะคะท่านผู้ชมสวยไหมก็คือเล็กจะมาบอกวิธี เทคนิคการปลูกพริกนะคะ ในช่วงหน้าฝนนะ ก็คือว่าถ้าใครปลูกพริกในหน้านี้นะคะ คือแนะนำว่าให้ปลูกใส่กระถางนะคะ อันนี้ก็มีหญ้าเนาะท่านผู้ชมก็คือดินมันดีนะคะหญ้าก็เลยขึ้น นี่เห็นไหมโคนต้น ก็มีมดแดงมีอะไรนะคะ แต่มันก็ไม่เกี่ยวว่ามันจะทำให้ใบหงิกแล้วก็มีเพลี้ยคือ เราใส่ปุ๋ยดีดินดี แนะนำว่าให้ปลูกช่วงหน้าฝนคือขึ้นกระถาง เพราะว่าพริกจะได้ไม่ได้รับแบบน้ำที่แบบว่าชื้นเกินไปอะค่ะ มีความชื้นมากเกินไปแฉะแบบนี้เลยอะค่ะท่านผู้ชม แฉะแบบนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือตะไคร้แฉะได้นะคะ ไม่ตาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นพริกตายเน่านะคะ เน่ารากเน่านะคะ แล้วทีนี้ใบก็จะเป็นจุดด่าง แล้วก็จะเหี่ยวแห้งไปนะคะ ใบเริ่มหงิกเป็นโรคอะค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้ก็คือไม่มีโรคเลยนะคะ ท่านผู้ชมดู เนี่ยเห็นไหม ก็ไม่เลยค่ะ ไม่มีแบบว่าเป็นกุ้งแห้งใบหงิกใบอะไรนะคะ ก็คือแนะนำเทคนิคก็ บำรุงดินให้ดีนะคะท่านผู้ชมบำรุงดินให้ดี อันนี้คือเราไม่ได้ฉีดแบบพวก ยาไล่แมลงอะไรเลยนะคะ ดินดีนะคะ ดินอุดมสมบูรณ์เหมือนสมัยโบราณนะคะท่านผู้ชมดินดีนะคะ พอดินดีเราก็ไม่ได้ใช้เคมีอะไรมากมายนะคะ เป็นวิธีการปลูกพริก อันนี้ก็คือจะเริ่มติด ดอกนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย มีเห็นไหมแดงนะคะ แดงไม่มีเน่าไม่มีกุ้งแห้งนะคะ เทคนิคก็คือปลูกใส่กระถางเนาะ แล้วก็บำรุงดีๆค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยใดธรรมดานี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ เห็นไหมตรงนี้ นี่ก็คือแตกดอกใหม่นะคะ ติด ลูกเล็กๆเนาะ นี่เป็นเทคนิคนะคะ ในการปลูกพริกแบบง่ายๆนะคะ คือทำให้มันแบบง่ายๆ อย่าไปซีเรียสมากนะคะ ถ้าเราแบบดูแลเอาใจใส่มากเกินไปมันก็ไม่สวยนะคะเอาอย่างนี้นะคะ เนี่ยรอคือเด็ดยอดเด็ดยอดให้เป็นพุ่มนะคะท่านผู้ชมแล้วพริกก็จะดกเองนะคะ ให้เกิดแตกยอดออกเยอะๆเนาะ ค่ะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกพริกแล้วก็ อยากมีพริกไว้กินเองนะคะ คือพริกเราไม่ได้ใช้เยอะแยะมากมายหรอกค่ะท่านผู้ชมเพราะมันเผ็ดเนาะ แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ พูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ เล็กจะดีใจมากเลยขอบคุณนะคะ ที่รับชมสวัสดีค่ะ